สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง In Wonderland Comment Channel ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ หนึ่งพัน Subscriber และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ วันนี้แอดมีคอมเมนต์และเรื่องราวที่น่าสนใจของคุณเจสัน จากช่องเจสันทราเวล โดยคลิปวิดีโอนี้แอดจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับคุณเจสัน และเรื่องราวของเขาในกรุงเทพกันค่ะ คุณเจสันเป็นชาวอังกฤษที่ท่องเที่ยวไปทั่วเอเชีย และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ เขารู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้ง และในครั้งนี้เขามีภารกิจพิเศษที่ต้องทำ ในขณะที่คุณเจสันกำลังเดินทางไปทำภารกิจ เขารู้สึกแปลกใจกับสภาพอากาศในกรุงเทพที่มีความร้อนและความชื้นสูงมาก แต่ในขณะเดียวกันท้องฟ้าก็ดูปลอดโปร่ง และสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีอยู่ทั่วกรุงเทพนั่นเองค่ะ ในส่วนของความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรก กรุงเทพมีอะไรให้เที่ยวมากมาย หากคุณมีเวลาและต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ ไปเที่ยวเกาะทางภาคใต้ของประเทศไทย ใช้เวลาบินสั้นเพียงหนึ่งชั่วโมงสู่เกาะสมุย เพื่อข้างหน้าคุณขึ้นรถไฟผิด จะได้ไม่ต้องออกจากสถานีไปซื้อตั๋วใหม่ แค่เดินไปอีกชานชาลาแล้วขึ้นรถไฟขบวนถัดไป อย่างไรก็ตาม คุณสามารถถามคนท้องถิ่นได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการความช่วยเหลือ ที่นอกจากจะช่วยประหยัดเวลาแล้ว ยังช่วยเพิ่มประสบการณ์ในกรุงเทพของคุณอีกด้วย ว้าว กลับมากรุงเทพอีกแล้ว ต้องรักมากแน่ๆ ฉันหมายความว่ากรุงเทพสวยและทันสมัยมาก และผู้คนก็ยอดเยี่ยม ตึกใบหยกสอง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย ก่อนสร้างตึกมหานคร ฉันเป็นคนอินโดนีเซีย แต่ฉันรักประเทศไทย ฉันเคยไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ราคาตั๋วของฉันประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ฉันคิดว่าท้องฟ้ามีเมฆมากและมีลมแรงด้านบน เห็นวิวกรุงเทพแล้วเหมือนเห็นนิวยอร์กเลย ไม่เคยรู้ว่ากรุงเทพใหญ่ขนาดนี้ ฉันอยากกลับมาอีกครั้ง ช่างเป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์ ฉันไปที่นั่นเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว และชอบมาก เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าที่จะทำ รักประเทศไทย ควรกลับมาตอนเย็นจะได้ชมทัศนียภาพได้ทั้งกลางวัน พระอาทิตย์ตก และกลางคืนในทริปเดียวกัน เพิ่งเห็นส่วนของสกายวอล์ก กฎมีไว้เพื่อความปลอดภัย โปรดอย่าพยายามหลบเลี่ยงพวกเขา ตอนนี้ฉันอยู่เกาหลีใต้ และคุณทำให้ฉันคิดถึงกรุงเทพ อยากกลับกรุงเทพอีกครั้งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดีมากที่ถ่ายวิดีโอให้คนอย่างฉัน ได้รู้จักสถานที่ที่ดีเช่นนี้ ไม่ได้มาประเทศไทยนานกว่า สิบห้า ปีแล้ว เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในทุกส่วนของประเทศไทย ในประเทศไทยยังไม่มีกฎหมายบังคับให้สวมหน้ากากอนามัย อยากให้รู้ว่าใส่หรือไม่ใส่ไม่ผิดกฎหมาย แต่มีคนไทยบางกลุ่มค่อนข้างกลัว เห็นคนไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็เป็นห่วง อยากบอกว่าอย่าไปสนใจคนพวกนี้ ทุกวันนี้คนไทยไม่กลัวหรือกังวลเรื่องโควิดอีกต่อไป สนใจในการใช้ชีวิตและการทำมาหากินมากขึ้น ขอบคุณที่ชอบประเทศไทย และคนไทยก็มีน้ำใจกับชาวต่างชาติ เดือนนี้ฝนตก สองถึงสาม ครั้ง คุณจึงไม่เห็นมลพิษทางอากาศมากนัก มลพิษทางอากาศจะเลวร้ายที่สุดในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม ฉันอยากแนะนำพัทยาออกจากกรุงเทพไปเที่ยวทะเลพัทยาเกาะล้าน ฉันเกรงว่าคุณต้องการคนท้องถิ่นเพื่อนำทางคุณไปรอบๆ หรือทำการบ้านมากขึ้น เพื่อสัมผัสประสบการณ์ในประเทศไทยอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีข้อผิดพลาดมากมายที่คุณทำ แต่นั่นก็เป็นสีสันของการเดินทาง แปลกใจมากที่รู้ว่าตึกมหานครสูงเพียง สามร้อย กว่าเมตร นั่นคือความสูงเฉลี่ยของอาคารในมาเลเซีย วัดมังกรเยาวราช ถนนเยาวราชในกรุงเทพ เป็นสถานที่โปรดของฉันในประเทศไทยตอนนี้ ฉันเคยไปสุขุมวิทมาก่อน แต่ฉันชอบวัดมังกรเยาวราชที่ฉันไปมาในปีนี้ เคยไปไชน่าทาวน์ในสิงคโปร์และมาเลเซียมาแล้วเช่นกัน น่าทึ่งมาก แทบรอไม่ไหวที่จะมาเยือนประเทศไทย ฉันรักประเทศไทย ตลาดน้ำและภาคใต้ของประเทศไทย คือการผจญภัยครั้งต่อไปของคุณ เชื่อฉัน คนไทยสามารถช่วยคุณได้หากคุณขอให้พวกเขาช่วย ประเทศไทยยังคงเป็นฤดูร้อนในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม เดือนเมษายนและพฤษภาคมร้อนที่สุดที่นี่ ว้าว นั่นดูน่าทึ่ง เมื่อก่อนตึกที่คุณชี้คือตึกที่สูงที่สุดในกทม ตึกนั้นชื่อว่าตึกใบหยก เมืองที่สวยงามของประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพลิดเพลินกับอาหารไทย ฉันอยากจะแนะนำให้คุณลองซุปก๋วยเตี๋ยวเลือด ฟังดูแปลกๆ แต่ก็อร่อยมาก บี ที เอส กับ เอ็ม อาร์ ที ทั้งสองเป็นระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน แต่ดำเนินการโดยผู้ให้บริการรายอื่น เอ็ม อาร์ ที ดำเนินการโดยรัฐวิสาหกิจ บางส่วนเป็นของรัฐบาล แต่ บี ที เอส บริหารงานโดยบริษัทเอกชน ภายใต้สัมปทานจากกรุงเทพ ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ห้ามแอบดูกล้องเด็ดขาด ห้ามใช้กล้อง โทรศัพท์มือถือบนทางเดินกระจกลอยฟ้าเพื่อความปลอดภัย วัตถุที่แข็งและหนักดังกล่าว หากทำหล่นโดยไม่ตั้งใจอาจทำให้พื้นกระจกแตกหรือเสียหายได้ สิ่งที่ไม่ดีในประเทศไทยคืออากาศร้อนจัด ช่างเป็นวิวที่สวยงาม ราคาสินค้าในกรุงเทพแพงมาก ฉันคิดว่าพวกเขามีสองเหตุผลที่ไม่อนุญาตให้วางกล้องของคุณ พวกเขาต้องการบันทึกมุมมองสำหรับผู้เข้าชม และหากกล้องตกและโดนใครบางคน คุณสามารถฆ่าใครบางคนด้วยความสูงนั้น King Power มหานครทาวเวอร์ คุณสามารถให้เจ้าหน้าที่ถือกล้องให้คุณได้ ให้เขาถ่ายวิดีโอของคุณ แต่จริงๆแล้วควรมาตอนเย็นเพื่อชมพระอาทิตย์ตก และวิวกรุงเทพยามค่ำคืน ลมเย็นสบาย ประเทศไทยจะมีมลพิษทางอากาศที่น่ากลัว ในช่วงฤดูเผาไร่นา ส่วนใหญ่มาจากประเทศรอบๆ และบางส่วนจากในประเทศ ประเทศไทยดีกว่าสหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกาอย่างไม่ต้องสงสัย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดได้นำมาเสนอในวันนี้ค่ะ และในส่วนของท้ายคลิป แอดได้นำภาพเพิ่มเติมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ